สวัสดีผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด พฤษภาคมค่ะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปขึ้นเดวิลค่ะ ช่วงนี้ระวังความลุ่มหลงในบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าการหมกมุ่นอยู่กับอบายมุขทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการพนันหรือว่าสิ่งมึนเมาต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้ส่งผลเสียมากกว่าดีค่ะ ส่วนการเงินขึ้นไพ่อัศวินถือถ้วย ยังคงใช้เงินตามใจตัวเองค่ะ ไม่ค่อยระมัดระวังเท่าที่ควร ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน แต่ระวังในอนาคตนะคะ ต้องเก็บไว้บ้าง ควบคุมวางแผนแล้วก็ใช้เงินอย่างรอบคอบจะดีกว่านี้ค่ะ ไพ่การงานขึ้น Justice นะคะ คุณทุ่มเทให้กับงานและก็ความมั่นคง จนได้รับการยอมรับนับถือ งานช่วงนี้มั่นคง เติบโต อาจจะมีการทำข้อตกลงเซ็นสัญญา หรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ถ้าหากทำงานราชการจะก้าวหน้าดีมากเลยค่ะ เรื่องของสุขภาพเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ ถือว่าแข็งแรงนะคะ ใครที่ทำงานอย่างหนักมาตลอดก็ควรหาเวลาพักผ่อนพักร่างบ้างนะคะ เรื่องความรักเป็นไพ่สองดาบ คนโสดมีความลังเลในการตัดสินใจ จะรักจะชอบใครหรือว่าจะทำอย่างไรกับความรักก็ยังไม่ค่อยแน่ใจตัวเองเลยค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ มักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อย เรื่องไม่เป็นเรื่อง เช่นฟุ้งซ่านจนเกินไป หรือไม่ก็มีปัญหาเรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันค่ะ